สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะทำการถอนเงินเข้า Wallet ด้วยนะครับผมจำนวน 342 บาทจุด64 สตางค์นะครับเป็นการเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับผมไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับทำเงินแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าทำแล้วเนี่ยมันจะได้เงินจริงหรือเปล่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกอย่างเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมแอปเล่นเกมทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ด้วยในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเราได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแอปแล้วก็รูปไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมจะมาถอนเงินให้วันนี้นะครับผมเป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นแล้วไปทำเงินแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นและก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้นจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคลิปในส่วนของวิธีการสมัครไว้ให้ด้วยนะครับเราสามารถทำตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตการถอนเงินให้ในคลิปนี้ด้วยนะโอเคนะครับในส่วนของเมนูนะครับของแอปนี้เนี่ยเมื่อเราสมัครครั้งแรกนะครับมันจะมี2เมนูด้านล่างตรงนี้เมนูที่1นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับการแนะนำหรือว่าเชิญชวนตรงนี้เนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ทำเท่ากันหมดนะครับโดยการกดเชิญตรงนี้เลยการกดเชิญตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้โดยการกดคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดแล้วก็ไม่ได้บังคับในส่วนของการสร้างรายได้การเชิญนะครับการเชิญเนี่ยเราสามารถเชิญใครก็ได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับได้รับคะแนนเหรียญทองเนี่ย 3,500 เหรียญตามกฎตรงนี้เลยนะครับ1 2 3 4 ได้รับ12 ตั๋วนะครับที่เป็นเงินบาทนะครับผมตัวนี้เราก็สามารถรับได้เหมือนกันตามกฎเลยนะครับเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ถอนเงินได้เหมือนกันนะเมนูต่อไปนะครับเมนูที่2เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจประจำวันภารกิจนี้นะครับเราสามารถทำได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะครับครบเวลานะครับผ่านด่านครบ30 ครั้งเสร็จสิ้นงานโต้ตอบนะครับดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับแล้วก็การดาวน์โหลดแอปและลองเล่นนะครับมันยังมีภารกิจให้เราทำอันนี้ทำได้ทุกวันเลยในการรับคะแนนนะครับต่อมานะครับผมฝั่งซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการเล่นการทำภารกิจตรงนี้นะครับโดยการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยแนะนำให้เราเล่นเพื่อ รับคะแนนในแอปนี้เท่านั้นนะครับเป็นการรับคะแนนเหรียญทองสำหรับเงินรางวัลของรางวัลที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรากดรับเนี่ยเราไม่ต้องกดรับเด็ดขาดนะครับให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับ25เหรียญทองเนาะกดทำงานต่อได้เลยนะอันที่2นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับของรางวัลไม่ว่าจะเป็น iPhone AirPods นะครับหรือว่าเงินรางวัลเนี่ยเราไม่ต้องกดรับนะให้เราเล่นเพื่อรับคะแนนเหรียญทองเท่านั้นนะครับเพราะว่าของรางวัลอื่นๆเนี่ยมันจะชวนให้เราไปเสียตังค์นั่นเองนะครับฝั่งขวามือนะครับเพิ่มเมนูใหม่เข้ามานะครับ 7,000 เหรียญนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้อันแรกเลยอันนี้เนี่ยจะเป็นการรับคะแนนเหรียญทองทุกวันนะครับรับได้วันละ1ครั้งโดยการรับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเล่นผ่านด่าน10ครั้งดูโฆษณา10ครั้งแล้วก็เชิญเพื่อน2คนถึงจะรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้นะสูงสุดนะครับเพิ่มได้สูงสุดเป็น 60,000 เหรียญทองเนาะสำหรับตรงนี้เนี่ยถ้าผมเล่นครบนะครับถึงเลเวลนะครับ500หรือว่าระดับ500เนี่ยการรับตรงนี้เนี่ยของผมก็จะเพิ่มเป็น 3,000 นะครับต่อ1วันนะนี่เราก็สามารถเล่นได้เลยส่วนคนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะมีภารกิจทำด้านล่างนะครับเป็นการรับรางวัลกวาดล้างนะครับครั้งละ150 ตัวเขียวนะก็สามารถเข้ามาเล่นทำภารกิจได้เลยถึง240เลเวลนั่นเองนะครับสำหรับ VIP นะครับของใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะต่อมาด้านล่างนะครับอันที่เพิ่มเข้ามาใหม่อันนี้นะครับสำหรับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแข่งขันนะครับสำหรับการอัปเกรดกล่องแล้วก็การกดรับเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวตรงนี้เราสามารถกดรับได้ตอนนี้เนี่ยของผมเข้ามาเล่นนะครับอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับอันนี้มันเพิ่งเพิ่มเข้ามานะผมอัปเดตโดยการเล่นนะครับผ่านด่าน5ครั้งดูโฆษณา5ครั้งอัปเกรดเป็นเลเวล2ได้เลยนะครับอัพได้ทุกวันวันละ1ครั้งแต่ถ้าเราอยากอัปเกรดเพิ่มคือเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเพื่อที่จะทำการอัปเกรดระดับเลเวลนะจากเลเวล1ถึงเลเวล5เราสามารถอัปเกรดได้เลยมีคนที่เขาเล่นแล้วเขาอัปเกรดไปถึงเลเวล14แล้วนะทุกคนคะแนนเนี่ยตามนี้เลยนะครับ 3.5M ก็คือ3,500,000 คะแนนเราสามารถทำตรงนี้เพิ่มได้วิธีการเล่นเนี่ยมันก็จะแนะนำให้เรากดตรงนี้นะครับความท้าทายนะครับกดเข้าไปแล้วก็มีกล่องให้เรากดย้ำๆๆๆในการรับคะแนนเหรียญทองแล้วก็ตั๋วเงินเขียวนะอันนี้ผมก็เล่นไปสักพักแล้วนะครับก็รอเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับต่อมาการเล่นเกมปกติเลยก็คือการกด start ตรงนี้นะพอเรากด start เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวกุญแจนะครับให้เราดึงนะครับใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะอันนี้เป็นตัวฮีโร่ของเรานะครับมีพลังงานที่เป็นเพลิงไฟตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยดึงลงมานะครับปล่อยลงมานะครับผมให้มันตกลงไปที่น้ำตรงนี้มันก็จะเป็นก้อนหินนะครับแล้วเราก็ปล่อยฮีโร่ของเรามาเก็บสมบัติตรงนี้นะครับพอเราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันผ่านด่านผ่านระดับนะครับมันก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองตัวเงินเขียวขึ้นมาตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับให้เรากดรับเงินตรงนี้เลยแต่ถ้าถึงขีดจำกัดแล้วเนี่ยให้เรากดรับยอดด้านล่างนะครับกดยินดีรับไปเรียบร้อยนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆเก็บยอดเงินไปเรื่อยๆได้เลยส่วนการถอนเงินมี2แบบนะครับ1คือการถอน 1,500 บาทที่เป็นตั๋วเงินเขียวตรงนี้ในการถอนเงินตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะมีรายการให้เราเลือกถอนเนี่ยอยู่ที่3รายการรายการแรกนะครับ350 325 325นะครับคือรายการแรกรายการที่2เป็น750นะครับ 150 รายการที่ 3 เป็น 1,500 บาท การที่เราจะถอนเงินตรงนี้ได้นะครับเราต้องทำยอดเงินให้ถึง 1,500 บาทก็คือ 100% ถึงมันจะเลือกรายการถอนได้ว่าเราจะเลือกรายการที่ 1 2 3 ก็แนะนำให้เลือกเป็น 1,500 บาทเลยนะครับในการถอนเงินคือมันจะมีการจัดคิวให้เรานะครับ อันดับคิวเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ บางคนไม่เข้าใจ ผมกดถอนเงินและผ่านไป 1 อาทิตย์แล้วทำไมคิวยังอยู่เท่าเดิม เงินยังอยู่เท่าเดิมทำไมเงินยังไม่เข้าเลย 1 อาทิตย์แล้ว ตรงนี้เนี่ยคือยอดที่เขาจะจ่ายเงินให้เราเนี่ยเขาจะจ่ายให้ในคิวที่ 50 นะครับ เราจะต้องทำการเล่นแอปนะครับ โดยการทำภารกิจไม่ว่าจะเป็นการเล่นผ่านด่านครบ 10 ครั้ง ดูโฆษณาครบ 10 ครั้ง เพื่อที่จะการลัดคิวหรือว่าตัดยอดคิวให้มันลดน้อยลงนะครับ สมมุติว่าผมคิว94 ตอนนี้การตัดคิวเนี่ยมันเล่นตรงนี้ครบปุ๊บเนี่ยมันก็จะตัดคิวได้ตามจำนวนที่มันกำหนด เมื่อเรากดตัดคิวยอดจำนวนคิวตรงนี้เนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เรากดตัดยอดคิวนั่นเอง การเล่นเกมตัดยอดคิวตรงนี้เนี่ยมันจะทำการเล่นได้วันละ 1 ครั้งเท่านั้น ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลย เราจะต้องเล่นเกมวันละ 1 ครั้งในการตัดยอดคิวตรงนี้นะครับ อย่าลืมเล่นแล้วเนี่ยมากดตรงนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะตัดยอดคิว แต่ถ้าเราทำการเชิญเพื่อนนะครับ ครั้งแรกเนี่ย33นะครับผม3คนต่อ 1 รอบในการตัดคิว การเชิญเพื่อนตัดยอดคิวหรือว่าลัดคิวเนี่ยในการถอนเงินเนี่ยมันทำได้ไม่จำกัดต่อวัน 1 วันเนี่ยคุณสามารถทำการเชิญเพื่อนตัดยอดคิวเรื่อยๆได้เลยครั้งละ 3 คนในครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าครบ10ครั้งที่2เนี่ยมันจะเป็น 10 คนนะสำหรับครั้งที่ 2 1,500 บาทที่ถอนไปเนี่ยการเชิญเพื่อนตัดยอดคิวนะครับมันก็จะเพิ่มเป็น 10 คนนะครับผมอันนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่ผมถอนและตอนนี้คิวของผมอยู่ที่ 94 นะครับก็ต้องทำให้เหลือ 50 นะครับต้องลบไปอีก 44 คิวแต่ถ้าเราเชิญเพื่อนนะครับมันลดลงไปเหลือ 2 คนนะครับในการตัดยอดคิวอันนี้ผมต้องทำ20 ครั้งในการตัดยอดคิวนะครับก็ทำไปเรื่อยๆได้เลยนะครับอันนี้คือการเชิญเพื่อนนะต่อมานะครับการถอนเงินเหรียญทองนะครับเหรียญทองเนี่ยก็คือ 10,000 เหรียญนะครับจะเท่ากับ 10 บาทถอนเงินได้เลยเมื่อเรามี 10,000 เหรียญจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญจะตัดยอดคิวหรือไม่ตัดยอดคิวก็กดแลกเงินได้เลย อันนี้ไม่เกี่ยวกับการใช้ตั๋วเขียวในการถอนแล้วนะครับและก็ภารกิจเนี่ยเราไม่ต้องทำนะครับมีเหรียญทองครบก็กดแลกเงินได้เลยผมมี 343.146 สตางค์นะครับก็กดเลือกเป็นการถอนเงินทั้งหมดนะครับใส่เบอร์ wallet ลงในช่องนี้แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะทั้งหมด 10 ตัวนะครับถอนเงินเรียบร้อยนะครับผมกดยินดีรับได้เลย ตรงนี้เนี่ยมันจะบวกตั๋วเขียวให้เรา 20.3 นะครับแล้วก็กดยินดีรับได้เลยนะประมาณนี้นะครับประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็อยู่ระหว่างการถอนเงินทั้งหมดนะครับรอการตรวจสอบยอดเงินนะอันนี้เป็นยอดเงินทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่นะครับการถอนทั้งหมดที่เราถอนไปนะมันรวมให้เราตามนี้นะครับแล้วก็ยอดตามนี้เลยที่ถอนไปเมื่อกี้ 343.15 รอการตรวจสอบยอดเงินในวันที่ 1 เดือน 12 นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมการถอนเงิน 1,500 บาท อันนี้ผมถอนไปแล้วก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับประมาณนี้ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้ดูก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ